ครับผมชื่อชนินทร์สมณีวันครับ ก็เอ่อออกรถ Honda Rebel ห้าร้อย กับทาง Bigwing Chiangmai ครับ
ชอบครับ
จริงๆใจอะรักมาก แต่ว่ามันโอกาส
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ทำงานทำอะไรมาตลอด
อืม ครับ
ส่วนมากก็จะใช้รถยนต์เนาะรถปิกอัพมั่งรถเก๋งมั่งทีนี้อพอกลับมาอยู่บ้านเกิดก็มาทำทำพวกผักไฮโดรโปนิกทำเกษตรเพราะว่าผมจบเกษตรมา
อ๋อ อ๋อ
พอทุกอย่างมันลงตัวอายุก็ห้าสิบปลายๆละเพื่อนๆก็ early กันมาชวนกันทีนี้เราก็จริงๆแล้วตอนเด็กอะเราก็ใฝ่ฝันอยากจะมีรถขี่ไว้สักคันหนึ่งก็เลยคิดว่าเออถึงเวลาก็คงจะต้องถอยออกมาละผมอะเป็นสายประเภทสายชิลอะไม่ชอบขับเร็วขับไม่เกินร้อยครับ
ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเบาะมันเตี้ยเตี้ยแล้วก็เราชอบสไตล์ไอ้ bobber ด้วยเลยใช้เป็น
ครับ
Rebel ผมว่า Rebel เนี่ยเป็นรถที่ขับขี่ได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างอย่างผมเนี่ยขาขาต้องถึงขี่รุ่นอื่นเนี่ยมันต้องเขย่งเท้าอะไรเงี้ยเออผมกลัวล้มแปะอายเขา
อืม อ๋อครับ อ๋อ <laughs> ครับอืม
นะ เวลาเราหยุดจอดหรืออะไรหรือเราชะลอตัวอะไรเงี้ยขาเราถึงอะไรที่หนึ่งนะไอ้สองคือการ
ครับ
control อะไรมันก็ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเราขี่ขึ้นเขาเนี่ยเครื่องห้าร้อยซีซีนี่ผมว่าใช้ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นนะตีโค้งหักศอกอะไรนะ
อืม สบายเลย ครับ <laughs> อ๋อครับอืม
นะไม่ต้องลุ้น แล้วก็อันที่สามคือเรื่องประหยัดน้ำมันผมว่าเต็มถังนี่สิบเอ็ดลิตรใช่ไหมถ้าไม่กลัวน้ำมันหมดนะ
ครับ
สามร้อย up ถ้าถ้าพูดถึงว่าคุณภาพรถมันก็เหมาะสมกับความต้องการของผมก็ขี่ขึ้นเขาได้เพราะว่าแถวนี้มันก็ไปนี่สิบกิโลก็ถึงถึงภูเขาละไปแม่กำปองไปอะไรกิ่วฝิ่นนี่ผมยังข้ามมาแล้วนะ
อ่า ครับ อืม <laughs>
<laughs> ผมว่าผมจะขับเนี่ยผมผมขี่คนเดียว มันก็บางทีมันก็รู้สึกเบื่อๆเนาะ
อ๋อ
อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีพวกมีอะไรเฮฮาปาร์ตี้อะไรก็ขับไปด้วยกันเป็นเป็นก๊วนใหญ่ๆเนี่ยก็สนุก
อ่า ครับ
ครับผม
โอเคครับก็ยินดีนะครับยินดีให้คุณชนินได้มาร่วมกิจกรรมครับ
ฮะครับผม ก็หวังว่าคงจะได้ได้ร่วมร่วมทีมไปด้วยในอนาคตครับ
ครับเป็น ครับเป็นครอบครัวบิ๊กวิงคนหนึ่งของเรานะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ได้มาสัมภาษณ์พิเศษกับลูกค้าของเราท่านหนึ่งแล้วนะครับฝากติดตามเพจนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
Honda Big Wing เชียงใหม่ของเรานะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับ Big Wing เชียงใหม่นะครับฝากติดตามเยอะๆฮะเรามีกิจกรรมดีๆเรามีออกทริปต่างๆรวมถึงที่คุณชนินเคยไปด้วยผมเห็นไปกิจกรรม Safety Riding ใช่ไหมครับไปใช่
อ๋อจะมีจะมีเป็นเอ่อเอ่อ basic
ใช่ครับ
นะบิ๊กไบค์แล้วก็มี skill
อืมครับ
แต่ผมชอบ skill ครับเพราะว่าผมได้ประสบการณ์เยอะมากครับ
ครับ <laughs> ตื่นเต้นดีนะครับ
เอ่ออยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือเอ่อที่ที่คิดว่าจะถอยมาควรจะไปไปเข้าหลักสูตร
ครับ อืม
นะ
ครับผม
ก็ช่วย save เรามากแล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการขับขี่มากขึ้น
ครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับยังไงผมขอขอบคุณคุณชนินมากๆครับที่มาร่วมสัมภาษณ์กับผมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ